สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้โห วันนี้อยู่คนเดียวอีกแล้วทุกคน บรรยากาศนี่วังเวงมากเลย เรามีไฟอันหนึ่งครับ เรามีไฟ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดู วันนี้เราอยู่คนเดียวนะ วันนี้เราอยู่คนเดียว ไม่ได้ไปไหนเลย เพิ่งมาถึงครับ นี่ครับ เพิ่งมาถึง เดี๋ยวเราจะพาไปดู ผมแย่ ผมแย่ <laughs> โอ้โห นี่ครับทุกคน เรามีไฟนะ ตาตุงซื้อมาให้ครับ ใจดีมากเลย ตาตุงนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินไปดูน้องน้ำเขียว น้องน้ำเขียวจอดอยู่ไหนเนี่ย นี่ก็จะเป็นบ้านของเรานะ บ้านของเราเอง เราจะมีแฟลตส่วนตัว ทางนู้นก็จะเป็นโรงน้ำแข็งครับ เป็นโรงน้ำแข็ง นี่ก็จะเป็นบ่อของเฮียสาครับ นี่ฮะ เดินไปดูอะไร น้องน้ำเขียว อู้ จอดอยู่ไกลแท้วะ เสี่ยมิมคือบ่ย่างขึ้นมาจอดข้างเทิงแท้วะ เสี่ยมิมนี่ ต้องเดินมาจอดตรงนี้แม่ เดินมาจอดตรงนี้จะได้นอนดูได้สะดวกสะดวก เพราะผมไม่อยากลงไปข้างล่างครับ มันไม่มีสัญญาณ เพราะมันลงไปไม่ได้อยู่แล้วตรงเนี้ย พามาเดินดูน้องน้ำเขียว ตอนนี้โทนหนึ่งก็ย้ายออกไปแล้ว ย้ายออกไปแล้ว ปกตินี่จะต้องได้ยินเสียงเพลงนะ เขาต้องเปิดเพลงนอน แต่วันนี้ไม่ได้ยินเสียงครับ นี่ครับน้องน้ำเขียวครับจอดนี่ โอ้ เขาขุดมาตรงนี้แล้วบ่ ป๊าด แล้วรถจะลงไปยังไงเนี่ย ขุดแบบนี้รถจะลงไปยังไงล่ะครับลูกพี่ ลงไปง่ายป่ะเนี่ย ขุดทางเลยครับ <coughs> พรุ่งนี้ต้องถอดกรอง ถอดกรองไปเป่าด้วย พรุ่งนี้ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ มีช่างเขียว เสี่ยดี แล้วก็ผมครับ ต้องไปทำใบขับขี่ ต้องไปทำใบขับขี่นะ เสี่ยดีว่าจะมานอนด้วยครับ ประมาณ 4 ทุ่มนั่นแหละครับ ถึงจะมา โอ้โห เสี่ยดีนี่มา ผมต้องอยู่คนเดียวนะ ต้องอยู่คนเดียว ไม่มีอะไรทำครับ ก็อยากพูดกับ FC เนาะ เนี่ย ผมอยากอยู่คนเดียวมันก็เหงานะ มาดูรถดูอะไรนี่แหละ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ น้องน้ำเขียว อยู่คนเดียว อยู่ลำพัง นี่ครับ บรรยากาศแบบวังเวงมากเลย เราก็จะมีไฟฉายหนึ่งอัน หนึ่งอันเท่านั้น วันนี้ผมก็ขับรถเองครับวันนี้ วันนี้ขับรถเอง เพราะเสี่ยเกาะไม่ว่างครับ ต้องมาขับรถ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องดูนะ เพราะผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเนาะ ไม่ค่อยมีเวลา ถ้าผมไม่ได้ขับรถหรือไม่ได้ทำงานเนี่ย ผมก็ <coughs> จะได้ถ่ายคลิปให้ทุกท่านดูหลายๆ คลิปนะ หลายๆ คลิปเลยแหละ แต่วันนี้ไม่ค่อยได้ลงครับ เพราะไม่มีเวลามาลงมาถ่ายครับ ไม่มีเวลาลงมาถ่ายนะ ผมก็จะลงคลิปทุกวันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้ลงคลิปหรือเปล่า เพราะพรุ่งนี้ต้องไปสอบใบขับขี่ครับ 2 วันครับ วันที่ 16 แล้วก็วันที่ 17 2 วันนะ <coughs> ไม่งั้นถ้ากลับเร็วก็จะได้มาถ่ายให้ทุกคนดูอยู่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศ มีคนถามว่า แซมอยู่คนเดียวได้เหรอ อยู่คนเดียวได้เหรอ นี่ครับ <laughs> อยู่ได้ไหมล่ะ ก็อยู่ได้นะ ผมก็อยู่ได้อยู่คนเดียวอะ แต่บางทีก็ต้องมีเพื่อนนะ มานอนด้วย มานอนในป่าอย่างนี้ก็ต้องมีเพื่อนครับ ถึงจะปลอดภัยเนาะ ปลอดภัย ถ้ามานอนคนเดียวก็นอนได้ครับ ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้ามีเพื่อนนอนมันจะดีที่สุดนะ หรือ เสียงอะไรอะ หรือถ้าใครได้มานอนบ่อก็จะรู้ครับว่าการนอนคนเดียวมันจะวังเวง <laughs> วังเวงนะ มีแต่เสียงจิ้งหรีดจี๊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 ด นี่ครับ นี่ก็เป็นถังน้ำมัน เพราะผมต้องถอดกรองไปแต่เช้า กรองแมคโครไปให้ตาตุงเป่า นี่ครับ รถคันเนี้ย ตอนยังไม่มีน้องน้ำเขียวนะ ตอนยังไม่มีน้องน้ำเขียวอะ คันนี้แบบ อือหือ ใหม่กิ๊กเลย ใหม่กิ๊กเลยคันเนี้ย อีขาวเนี่ย ใหม่กิ๊ก แบบไม่ได้ออกไปไหนครับ จอดไว้แต่บ้านเนาะ จอดไว้แต่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหนเลยคันนี้ ตั้งตอนยังไม่มีนะ พอมีน้องน้ำเขียวครับ นี่ฮะ เต็มเลยครับ กระบะ มีแต่น้ำมัน ส่งน้ำมัน ช้ำหมดแล้วน้อง ดูอะ นี่ครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะ มีเครื่องดื่มชูกำลัง <sighs> โฆษณาต้องเข้าแล้วแหละ <laughs> ตอนนี้ต้องการผู้สนับสนุนนะ ช่วงนี้ ใครอยากสนับสนุนผมก็บอกผมได้นะ <laughs> ผมรอซัพพอร์ตเต็มที่ <laughs> โฆษณาเข้าได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ไม่ว่ากันเนาะ เนี่ย ทั้งอะไรอันนี้ แล้วก็ไอ้แดงๆ อ่ะ เข้าบ้างนะ <laughs> นี่ ตอนนี้ก็ที่นอนก็อยู่ในโน้นครับ ต้องเอาฟูกไปปูในเต็นท์ครับ ต้องเอาฟูกไปปูในเต็นท์ เต็นท์เนี่ย เวลากางปุ๊บ กางไว้เงี้ย ก็ต้องเปิดอันนี้ออกนะครับ ไม่งั้นนี่อับ กลิ่นอับ ต้องเปิดไว้ ยิ่งแต่มีหมอกปุ๊บแล้วมาเก็บเลยนี่ โอ้โห เปียกแบบปุ๊บเอามากางตอนเย็นอีกที อื้อหือ ไม่อยากจะพูดเลย แบบอับมาก เราต้องกางไว้อย่างนี้นะครับ ตากไว้แล้วก็ผึ่งไว้ เนี่ย ผมกางจนเหล็กหักแล้วเนี่ย ต้องเอาอะไรมาพันไว้ตรงเนี้ย มันจะแอ่นๆ นะ เต็นท์ผมมันจะแอ่นๆ บ้านมันจะเป็นบ้านแอ่นๆ ยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ ทุกคน นี่ก็แก้เหงาแค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมเนาะ ขอบคุณจริงๆ นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ มืดละ